สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ บ่าวเฒ่าจะไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ ไปสั่งสลากกินแบ่งนะครับ ไปสั่งลอตเตอรี่นะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับผม ครับ ฝันคืนวันพระนี่แหละพี่น้องนะครับ ก็จะเลยไปสั่งกับเจ๊เพิ่นไว้ก่อนนะครับ ก่อนไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ปฏิทินคำชะโนดนะครับผม เอฟซีเพิ่นถามเข้ามาหลายนะครับ เพิ่นอยากฝากบ่าวเฒ่าซื้อ อันนี้เอฟซีเพิ่นส่งมาให้เด้อนะครับผม นี่ครับ เบิ่งของเดือนกุมภาพันธ์พี่น้อง 1 กุมภาพันธ์เข้า 63 นะครับผม 16 กุมภาพันธ์นะครับ เข้า 95 ชุดนี้เห็นบ่ครับ เข้า 95 ตรงๆ งวด 1 มีนา อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ งวด 1 มีนา 12 13 15 นะครับ งวด 1 มีนา <laughs> เอาพี่น้อง เบิ่งของเดือนมีนานะครับ เดือนมีนา นี่ครับ งวด 1 งวดของเดือนมีนาท่านผู้ชม มี 36 อีกแล้วนะครับ นี่ครับ งวดวันที่ 1 มีนา นะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้ใดมักชุดทั้งนี้ก็แคปเอา แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่ามันจะออกตัวนี้ครับ นี่ครับ ออก 63 ไปแล้ว ออก 95 ไปแล้วนี่ครับ 12 13 15 91 นี่ครับ 91 19 นี่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ ไปกินข้าวแลงพร้อม <laughs> แล้วก็พี่น้อง บ่าวเฒ่าจะลงของนะครับผม เอฟซีมอมแมมนะครับ เป็นเลขติดล่างนะครับ เลขติดล่างอย่างเดียวของเอฟซีมอมแมมนะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับผม งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มา 261 นะครับ เพิ่งหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เดินดีมาหลายครั้งนะครับเนาะ แต่ว่างวดที่แล้วหลุดพี่น้อง งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับ เพิ่นคอมเมนต์มาแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณเอฟซีมอมแมมหลายๆนะครับผม ผู้ใดมักเลขติดล่าง 3 ตัวนะครับผม มาได้ทั้งหลัก 10 หลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม เดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันนะครับ บ่าวเฒ่าจะเขียนสรุปให้นำ ไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ครับ ปฏิทินคำชะโนดกับแม่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม บรรยากาศนะครับ ตอนกลางคืนบ้านเรานะครับผม เงียบเชียบพี่น้องนะครับ บรรยากาศเงียบนะครับผม ขอบคุณนะครับ ไปกินข้าวแลงนำนะครับ มื้อนี้ได้สั่งหมูแดดเดียวมาให้เจ๊เพิ่นทอดนะครับ หมูแดดเดียว ไปตลาดก็ได้ไก่มาพี่น้อง ไก่บ้านว่าจะย่างก็เลยบ่ได้ย่างนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะสรุปให้ฟังนำนะครับ เลขฝัน นะครับ งวดที่แล้วบ่าวเฒ่าก็ถูก 95 นะครับ งวดนี้นะครับผมจะมักตัวใด ลอตเตอรี่จะได้ตัวใด เดี๋ยวจังไปเบิ่งไปฟังนำกันครับ เอามากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง ได้หยัง อันนี้ได้หมู หมูแดดเดียว แล้วเจ๊
ค่ะ ข้าวกระหนึ่งฮ้อนฮ้อนนะ
ใส่เจ๊
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีตอนแรก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พ้อกันตอนแลงพี่น้อง พามากินข้าว เอฟซีเพิ่นทั้งว่าอยากเบิ่งบรรยากาศ กินข้าวยามแลง อันนี้
ผักติ้ว
ผักติ้ว
อันนี้สั่งบ่าวเฒ่าซื้อมาให้ เพราะว่าสิต้มใส่ปลาค่อใหญ่
โอ้
อาจจะเป็นเมนูมื้ออื่น <laughs> ตามมื้อแล้ว
เอามาพี่ มาให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ อย่าไปบัง
หามื้อแล้วบ่ได้ต้มจักเทื่อ
ผักติ้วบ้านเฮาแหม
ผักติ้วพี่น้อง นานี่ผักติ้ว โอ้
บ่าวเฒ่าเพิ่นซื้อมาแต่ดงหลวง
อันนี้น้ำพริกแมงดาปลาย่าง
แม่น
นะครับผม อันนี้กะ
เนื้อแดดเดียว
หมูแดดเดียว อันนี้เขาเจ้าแถมมาได้พี่น้อง
แถมแม่นบ่
สั่งให้เป็นหมูแดดเดียวมา เขาเจ้าแถม
เอาคือดีแท้
แถมแจ่วบองมาด้วย
แจ่วบองว่ามันป่นปลา
<laughs> อันน้อยๆเขาเจ้าแถมมาให้พี่น้อง เขาเจ้าแถม อันนี้
ไข่ปลาล้วนๆ
หมกไข่ปลา
ไข่ปลาตะเพียน
เอา
โอ้
ฝันดีแล้ว ฝันดีวันพระ ก็เลยจะมาสั่งลอตเตอรี่เจ ลอตเตอรี่เจจะมาบ่ได้ก่อน
วันที่ 20 ค่ะ
20 บ่
20 ถึง
น้องชายจะมาบ่
ค่ะ
น้องชายมาเองบ่ หรือเพิ่นส่ง
ค่ะ
โอ้ พอดี เดี๋ยวเพิ่น
แน่ ถ้านอกจากเพิ่นเปลี่ยนแปลง
ให้เพิ่นเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะครับ หาเพิ่นมาจะได้ขอเลขดังเลขกระแสเมืองเลยนำ
อุ้ย เข้าบ่แม่นบ่
เข้า 95 เด้
เข้าตรงๆเลยดิ แม่น บ่ได้กลับ
เลขดัง
แต่ว่าคันตามนั้นมันก็มาตามคนเว้าอีหลีพี่น้อง
มันกระแสเนาะ มันดังเนาะ
กระแสเนาะ ดังพร้อม
เอาจังซี่นะครับ เลขฝันนี่บ่าวเฒ่าจะสั่งตามนี่นะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่ง
โอ้
อันนี้เป็นเลขฝันบ่าวเฒ่า 915 กับ 905 นะครับ
อ๋อ ได้ ตัวนี้ได้
ฝันคืนวันพระ ฝันว่าเด็กน้อยฮ้องแตกแซวแซว
ค่ะ
นะครับ ฮ้องแตกแซวแซว ระบาดนี้ แย่งลูกแก้วกัน แล่นอ้อมเต็ม ห้าคน เด็กน้อยห้าคน ผู้เฒ่าได้จับเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ถือลูกแก้วน่ะ ขี่ใส่คอ ก็ได้ตีตามนี้นะครับ
แต่ว่าเจ๊ไปเบิ่งคลิปบ่าวเฒ่ากับแม่หมูแล้ว มักนำอยู่ตีแต่ว่าอาจจะเป็น
แม่นบ่
905
นี่เด้
แต่ว่าศูนย์นี่มีอยู่แล้ว คิดว่าในความฝันบ่าวเฒ่า
ผมสั่งตัวนี้นะเจเด้อ
ไม่ศูนย์แต่
เจ ผมเอา 15 นะครับ สั่งลอตเตอรี่เจเพิ่นคือตัวนี้
จ้า
เอา 15 19 05 นะครับผม
ค่ะ ไม่กลับ
15 19 05 ไม่กลับ แล้วก็
โอเค
65 65 เนี่ยของปู่อุบลนะพี่น้อง เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่ามาคัก
ได้
เพิ่น 43 ตรงๆ นะครับเนาะ
โอ้
เอา บ่าวเฒ่าจะลงของ FC มอมแมมให้นำเด้อพี่น้อง เป็นเลขติดล่างนะครับ เป็นเลขล่างอย่างเดียวของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นให้มา 261 หลุดอยู่ครับ เพิ่งหลุดนะครับ เพิ่งจะหลุด หลุดเพิ่นก็ว่าหลุดนะครับ งวดนี้เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เลขติดล่างเห็นบ่ มี 5 มี 9 มี 3 มาได้ 10 มาได้หลักหน่วย ถ้าติดของบ่าวเฒ่าก็ติดทั้ง 15 ทั้ง 05 ทั้ง 19 ทั้ง 09 ถ้า 09 บ่าวเฒ่าบ่ได้สั่งนี่พี่น้อง <laughs> บ่ได้สั่งนี่เจ
แล้วแต่
เอา
ตอนนี้ยังว่าง
บ่แน่ 09 อาจจะเอาคู่หนึ่งอยู่ เอาติดไปอยู่
ได้
15 19 05 09 แล้วกะ 65 65 ของปู่อุบลกะติด 5 เห็นบ่พี่น้อง ล่าง
ได้ ได้
65 นะครับ เพิ่นว่าเอา 65 ตรงๆ บ่ต้องกลับ เพราะว่าปู่เพิ่นก็สั่งไว้หลายแล้ว อันนี้บ่าวเฒ่าสั่งเองดิ งวดที่แล้วเพิ่นถูก 43 ตรงๆ เนาะ
โอ้ ได้ยินอยู่ เพิ่นโทรมามื้อเช้านี้ แม่หมูเนาะ แม่น แม่น เพราะว่าเลขจะที่สั่งมาบ่าวเฒ่าไล่มากับนู่นนี่นั่นสั่งบ่ตรงกัน
เห็นบ่ ถ้าตรงก็บ่เป็นหยังพี่น้อง แบ่งกันนะครับเนาะ แบ่งกัน
แบ่งกันนะคะ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็จะบ่ได้เอาหลายดอก เอาอย่างละสองใบสามใบพี่น้อง
ได้ ได้ แบ่งกัน
เอาอย่างละสองใบสามใบ
แต่ว่าตัวไอ้ที่เว้ามานั่นยังบ่มีไผจองนะคะ
นี่พี่น้อง
1909 นี่บ่แม่นตรงกับนครพนมนำบ่เนี่ย
นี่ท่านผู้ชมเด้อ
แม่นบ่
นะครับ ตรงแต่ไอ้ 19
297
โอ้ ตรง 19 เนาะ
19 ค่ะ บ่าวเฒ่า ตรง แม่น ตรงตู 19 มีสิทธิ์
1991
ออกแล้วก็ออกได้ดิแม่หมู
นะครับ นี่บ่าวเฒ่าสั่งตัวนี้เลยพี่น้องนะครับเนาะ นี่เลขติดล่าง ติดล่างก็มีทั้ง 5 นะครับ 15 19 ก็ติด 65 ของปู่อุบลก็ติด ที่บ่าวเฒ่าสั่งลอตเตอรี่ ปู่ยำบ่าวเฒ่านะครับผม
โอ้ งามงามงาม มากเลย
เอาเจ มากินข้าวนำกัน กินข้าวนำเจเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเมนู <laughs> ซิมเบิ่งไปเจ เป็นจังได หมูเป็นจังได
เดี๋ยวกันนะเจซิมกัน
ไอ้นี่สั่งมาดิพี่น้อง เห็นเขาเจ้าเอ้ย เบิ่งดู
เอามันติดมันจังหน่อยยังแซ่บ
รสชาติเป็นจังไดพี่น้อง
เป็นได พี่เจมักบ่
แม่น เจมักเถอะ
บ่ สูตรเดียวกันกับเจมักบ่ สนุก
อันอยู่บ้านจะออกหวานเนาะ บ่าวเฒ่าเนาะ อันนี้พอดีสิเป็นแบบบ้านๆ เฮา มักใส่เกลือ
มักพอดีกินกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง
กินกับข้าวเหนียว
บ่าวเฒ่า
อุ๊ย แซ่บพอดี พอดีแล้วเหรอ
พอดีเนาะ
แม่น แซ่บ
หมูแดดเดียว
แซ่บ
เอามากินข้าวนำกันท่านผู้ชม
เจ้านี่แซ่บ เจ๊ว่าแซ่บแซ่บเลย
จับมา
อันนี้
อันนี้หมกไข่ปลาป่ะ
หมกไข่ปลาตะเพียนล้วน
จะมาขายฮอดบ้านได้เป็นบ่ หมกไข่ปลา
ๆ บ่แล้ว ซื้อบ้านบง
เอามาเป็นของยายทัดบ่
บ่ คนละเจ้า
อ๋อ คนละเจ้า
ของยายทัดต่างหาก
โอ้
เขาลบแล้ว
ลบแล้วเฮ็ดหยัง
แซ่บอยู่ดิแม่หมู
จ้า เอากินก่อนเลย ตัวน่ะ
อันติดมันน่ะมันแซ่บบ่าวเฒ่า คันบ่ติดมันมันจืด
แต่ว่า
มันก็เป็นธรรมดาของคนที่อุดมสมบูรณ์กินมันแน่
เจ๊ สังเกตไอ้เด็กของไอ้เขาเจ้าก็ติดเก้ามาเนาะ
คือกัน
จากเอฟซีมอมแมมพี่น้อง
ค่ะ
ปีนี้ปีมังกรนะพี่น้องเด้อ เก้ามาทั้งปีนะครับ ติดไปโลดนะครับผม
อย่าถิ่มจะปาก แม่นบ่ นครพนมเพิ่นบอกอย่าถิ่มจะปากยังบ่อุ้มงวดนี้
แม่น จากนครพนมเพิ่นก็ย้ำครับนะพี่น้องเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วนี่บ่าวเฒ่าก็ได้อยู่ 95 นะครับ งวดนี้ก็เลยมาสั่งไว้นะครับเนาะ ใจนี่อยากจะวิ่ง 9 กับ 0 นี่พี่น้อง แต่ว่าเด็กน้อยห้าคนเลยเอา 5 นะครับผม
บ่าวเฒ่า
ครับ
อาจจะเป็น 950 หรือว่า 590
แต่ผมมักชุดนี้เด้เจ ผมมักชุดเก้า นี่ผมมักชุดนี้มากกว่าเด้อพี่น้อง บ่าวเฒ่ามักชุดนี่ 915 หรือ 951 นี่แหละนะครับ คืองวดนั้นฝันแบบนี้แหละ มันออก 951 ตรงๆ
แม่น
มันออก 951 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ดอกงวดนี้
นะครับผม นี่เจ 15 19 นี่
แม่น
05 นี่พี่น้อง
แม่น
นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ ก็ขอบคุณเอฟซีมอมแมมนะครับ เลขติดล่างเพิ่นงวดที่ผ่านมาหลุดเพิ่นก็ว่าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เพิ่นก็ส่งใหม่คือเก่านะครับผม ก็ให้กำลังใจเพิ่นแล้วก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับเนาะ ครับ เพิ่นมีน้ำใจอีหลีสำหรับเอฟซีมอมแมมนะครับผม เลขติดล่างเพิ่นมี 5 มี 9 มี 3 มาได้หลัก 10 หลักหน่วย แต่ว่าบ่าวเฒ่ามื้อนี้นี่ครับ ฝันเมื่อคืน ฝันคืนวันพระวันที่ 10 คืนวันที่ 17 นะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาแคปหน้าจอนะครับเนาะ เอามากินข้าวนำกันพี่น้อง
มาค่ะ มา
กินข้าวนำเจลอตเตอรี่กับบ่าวเฒ่า
ให้มื้อแลงยังสิละซุมื้อแลง บ่อ้วนก็สิเฮ็ด
เอฟซีมันมาเอาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแน่ว่าซั่นบ่าวเฒ่า เอานะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
จ้า
ครับ สวัสดีครับ